ครับสวัสดีครับวันนี้ก็เก็บไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาเล่าถึง เห็ดของ ที่เราทำนะครับภูฐานที่ทำตลอดมาห้าปีนะครับว่ามีสายพันธุ์ไหนบ้างนะครับ แล้วก็ มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ อ่าตัวนี้เลยนะครับเป็นฝั่ง ตอนนี้เชื้อผมผสมกันระหว่าง สองตัวนะครับก็คือ ภูฐานเบอร์สามกับเบอร์ห้านะครับช่วงแรกๆเอามาจะเป็นไม่รู้ว่าเป็นภูฐานอะไรนะครับแต่ดอกมัน ค่อนข้างที่จะบางบางมากแล้วก็ได้ เบอร์สามมาจากเพื่อนที่อยู่ นครสวรรค์นะครับเนี่ยครับ อ่าอันนี้ลักษณะลักษณะของเบอร์สามพิเศษพิเศษก็คือ ดอกจะสีไม่เข้มมากนะครับนะครับ ดอก ดอกจะไม่เข้มมากดอกจะสีน้ำตาลนวลๆอ่อนๆนะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกเบอร์ห้าก็จะ สีดอกจะเข้ม นะครับเข้มหนัก สีดอกจะเข้มใบดอกหนา นะครับจะ เบอร์สามจะบางกว่านะครับแล้วก็โอกาส อ่าหยิกงอนี่สูสีกันนะครับอันนี้คือเบอร์ห้านะครับพวกเบอร์ห้า อันนี้มันโดนลมมันดูไม่ออก อ่า โรงเรือนนี้ไม่ยุบนะครับมีเห็ดที่แบบ ยุบน้อยประมาณสี่ก้อนสี่ก้อนห้าก้อนเดี๋ยวตัวตัวที่มัน ยุบยังยุบอ่ะผม ผมยังไม่เก็บออกผมว่าผมอยากถ่ายให้ดู อ่ะตัวนี้นะครับตัวที่มันยุบนะครับดูสิ สาเหตุก็ ลองเดาๆหลายๆทางแล้วก็ ยังไม่แน่ใจนะครับ <laughs> ยังยังไม่รู้ว่าทำไมมันถึงเป็นอย่างนี้นะครับแต่ว่าส่วนหนึ่งที่เห็นชัดเจนที่มันเห็นเยอะก็คือ ช่วงร้อนช่วงอากาศเปลี่ยนไปหนาวไปร้อนแต่ รอบนี้อากาศไม่เปลี่ยนเลย แต่ก็ยังมีให้เห็นสี่ก้อนนะครับอันนี้หนึ่งในเอ้ยห้าก้อนห้าก้อน หนึ่งในนั้นคือตัวนี้นะครับ ยังไม่รู้สาเหตุนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือโดน ผมสังเกตช่วงที่ เห็ดมันออกมาเองอ่ะมันดอกสวย แล้วก็มันไม่เหี่ยวมันไม่งอ เราก็เลยเฮ้ย ดังนั้นภูฐานไม่ควรหน้าแรก ลองไม่ลดหน้าก้อนดูไหมลดหลังก้อนดูไหม ปรากฏว่าผลตอบรับการลดหลังก้อน ดีนะครับ ดีขึ้นดอกไม่งอดอกไม่ยุบนะครับ ดังนั้นสาเหตุหนึ่งที่มันยุบก็น่าจะเกิดจากน้ำด้วย นะครับแต่ว่า ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็เห็นบางคนที่ เขาลดหน้าก้อนแล้วก็ไม่เป็นไร ก็มีเหมือนกัน นะ มันอาจจะอันนี้ไม่ได้การันตีว่ามันต้องเป็นอย่างนี้นะครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เราพยายามลดหน้าก้อนมันก็รู้สึกว่ามันยุบ แล้วก็พอเห็ดออกไปประมาณสามวันถึงสี่วันเนี่ย ช่วงเนี้ยช่วงประมาณเนี้ยถ้าถ้าถ้าเห็ดยังไม่หมดนะครับถ้ายังมีดอกเล็กๆอยู่ก็จะเริ่มยุบแล้วก็จะเริ่มงอขึ้น นะครับเริ่มจะเริ่มงอขึ้นอย่างนี้ครับเนี่ย เริ่มงองอแบบนี้เยอะครับ งอแบบนี้เยอะมากนะครับจะงอขึ้นอย่างนี้ครับ จะรูปขึ้น ก็ ก็ยังไม่รู้เหมือนกันแต่ว่า อันนึงคือเห็ดมันสปอร์มันจะออกเยอะช่วงที่มันออกเยอะ มันถ่ายไม่ได้เพราะเข้ามาถ่ายแล้วมัน เป็นควันอยู่หน้ากล้องนะครับจนมองไม่เห็นอะไร ครับ อันนี้อากาศลมแรงนะครับเมื่อวานก็เลยเอาพลาสติกสีดำนะครับคลุมไว้อีกชั้นหนึ่ง คลุมคลุมคลุมไว้ ก็ข้างในก็ยังเย็นแล้วก็ยังหายใจสะดวก ก็ไม่น่าจะมีผลอะไรเยอะ นะครับเมื่อกี้เราดูเบอร์สามน่าจะเหลืออยู่ฝั่งนั้นเพราะว่าเชื้อมันผสมกันไปแล้วไม่รู้ว่าตัวไหนเป็นตัวไหนนะครับเพื่อเพื่อเราจะไม่ได้โฟกัสว่าอันนี้เบอร์สามอันนี้เบอร์ห้าแล้วก็ดูแลต่างกันอะไรเงี้ยครับเราจะให้อยู่ในโรงเดียวกันเลือก เชื้อปนกันนะครับเพื่อที่จะอันนี้ เพื่อที่จะให้แบบเราไม่ ไม่ไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งครับ <laughs> ก็ดูทั้งสองนะครับอันนี้เป็นเบอร์ห้านะครับ เพราะว่าแต่เราก็จะจำลักษณะดอกของเบอร์สามกับเบอร์ห้าได้ นะครับ ความพิเศษของเบอร์สามคือออกดอกพร้อมกันดีมาก ดอกบางกว่า แล้วก็ ความเป็นช่อก็เล็กกว่าเบอร์ห้าเบอร์ห้าดอกหนา ช่อใหญ่ช่อแน่น เนี่ยเนี่ยครับเบอร์ห้าแต่ว่า ความสวยผมยังมองว่าเบอร์สามมีความสม่ำเสมอด้านเชื้อเยอะกว่า แต่ว่าเบอร์ห้าเราก็พัฒนาต่อได้อยู่นะครับเดี๋ยวต้องมาดูกันว่าถ้าตัดเบอร์ห้าไปเรื่อยแล้วก็เลือกลักษณะที่เราชอบจะเป็นยังไงตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับที่ยุบ อันนี้ก็ไม่รู้สาเหตุเหมือนกัน นะ ยังไม่รู้อยู่ว่ามันเป็นอะไร เดี๋ยวเราลองเลือกดูลักษณะที่เราชอบเนาะว่าช่วงนี้ที่จริงอยากได้เชื้อภูฐานเข้ามาทดลองอีกอยู่แต่ว่ามันมีกฎหมายของ มาตรฐานมอกหรือไม่ใช่มาตรฐาน อะไรนะแก๊ปบังคับ ต้องบอกมันเป็น G จี เอ พี แล้วก็มีขอบครับเป็นบังคับว่าคนที่ทำเชื้อเนี่ยต้องขึ้นทะเบียนกับมกช.
เพื่อที่จะ เป็นผู้ผลิตเชื้อ เพื่อจัดจำหน่าย แล้วก็เวลาเราไปถามซื้อ ซื้ออ่า เชื้อหัวเชื้อคือวุ้นนะครับมัน คนไม่อยากขายให้เขากลัวเราไปแบบเฮ้ยมาจากองค์กรรัฐหรือเปล่าไปตรวจสอบหรือเปล่าอะไรไง งั้นเชื้อที่เราถามซื้อได้ก็จะเป็นฟาร์มใหญ่พอฟาร์มใหญ่ก็จะเป็น พันธุ์สำหรับ สำหรับที่เขาจัดจำหน่ายเขาไม่ได้แบบเป็นพันธุ์ที่แบบ เขาไว้ใช้เองในฟาร์มที่มันมีความหลากหลายอะครับมันแล้วก็เขาก็ไม่ค่อยที่จะแบบเฮ้ยวุ้นไม่ขายนะค่าขายแต่เขาฟางเราก็ต้องไปซื้อข้าวฟ่างเขามาแล้วก็มาหยอดของเราแล้วก็ มาดูแล้วก็ถ้าเป็นฟาร์มใหญ่มันมันค่อนข้างที่จะ fix มันน่าจะเป็นเบอร์สามเกือบทั้งหมดนะครับเบอร์ห้าก็นิดหน่อยอะไรเงี้ยมันตัวอื่นๆมันน้อย นะครับมันก็เรา เราก็ยังไม่รู้ว่าตัวไหนมันเหมาะสมกับอากาศภาคอีสานหรืออากาศร้อนขนาดนี้ต้องตัวไหนตัวไหนเนี่ยครับตัวเลือกมันน้อยลงมันไม่เหมือนแต่ก่อนนะครับเพราะมีกฎหมายมาบังคับ มาควบคุมนะครับ แต่ถามว่ามันข้อดีของกฎหมายมันมีอะไรไหมสำหรับผมเดี๋ยว อาจจะลงลึกเรื่องนี้อีกครั้งหนึ่งว่า ตัวกฎข้อบังคับต่างๆเป็นยังไงบ้างแล้วมันน่า น่าสนใจแบบหรือแบบ มันช่วยในเรื่องอะไรแล้วมันไม่ช่วยในเรื่องอะไรนะครับไอตัวนั้นนะครับเดี๋ยวลงจะ อันนี้เป็นเบอร์ เบอร์ห้าเกือบทั้งหมดนะครับหลังๆผมก็รู้สึกว่าผมชอบ ไม่ใช่ชอบคือผมชอบความหนาแล้วก็ความ เป็นช่อของเบอร์ห้า แต่บางทีมันออกไปเยอะเกินอย่างเงี้ยครับมันออกเยอะอย่างเงี้ยแล้ว เวลามัน เอ่อเวลา มันบานนะครับมันมันมันเป็นเล็กดอกมันเล็กเกินนะครับเท่านิ้วโป้เท่ามันมันมัน มันยังไม่ได้เท่าที่ผมต้องการผมอยากให้มันชอบแบบประมาณนี้ครับชอบประมาณนี้แล้วก็เวลาใหญ่โตโตขึ้นก็จะอีก ก็จะแบบยังไงล่ะ ดอกได้ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะครับ แต่อย่างนี้ก็ ไม่ไม่ไม่อยากให้มี ออกสองดอกสามดอกอะไรเงี้ยครับเนี่ยตัวตัวตัวอย่างนี้ก็ชอบนะก็ไม่ไม่ได้เยอะมากแต่ว่า อันนี้มันหนึ่งสองสามสี่ห้าหก ตัวนี้ก็จะออกค่อนข้างที่จะชอบอยู่แต่ว่า ผมว่าเรื่องน้ำหนักมันยังไม่ได้ เรื่องน้ำหนักไม่ได้ความสวยทรงฟอร์มก็ยังไม่ได้มากแต่ว่าเบอร์สามอ่ะผม ทำได้มาค่อนข้างดีแล้วตอนช่วงมันบานเยอะๆที่เป็นแผงตรงตรงเบอร์สามที่ผมถ่ายรูปลงฝั่งเดียวอ่ะ ตอนนั้นก็สวยเวลาเก็บก็เก็บไปหมดพร้อมกันตอนชุดนั้นหมดพร้อมกันไปเลย ก็ออกดอกประมาณเจ็ดดอกต่อช่อเจ็ดดอกแปดดอกต่อช่อเจ็ดดอกแปดดอกต่อช่อ อย่างนี้ตลอดเลย แต่ว่าตัวเบอร์ห้าเนี่ยได้มาปี ก่อนโควิดนะครับ ช่วงกฎหมายกำลังไม่เข้มกฎกฎหมายเพิ่งจะออกผมไม่แน่ใจว่าออกปีห้าแปดหรือเปล่า หรือหรือแต่บังคับใช้ปีหกสิบนี่แหละผมจำไม่ได้แต่ประมาณนี้แหละแต่ว่า คนคนขายเขาก็ยังมีการซื้อขายกันอยู่บ้างแต่ว่าเดี๋ยวนี้บางคนที่ทำขายไม่ได้เขาก็เลิกทำไปเลยอย่างเงี้ยมัน มันก็คือไม่ขายอะไร <laughs> ไอเราก็ไม่ได้อะไรตอนตอนนี้มันมันถ้าเป็นเบอร์พวกเบอร์ห้าเนี่ย มันยังเยอะเกินผมว่ามันเยอะเกินอยู่ นี่ มันยังเบอร์สามเนี่ยปริมาณเท่าเนี้ยมันจะ โอเคครับ ตอนนี้มันจะโตกับเท่ากันทั้งหมดเลย มันจะสวยกว่าเนี่ยพอพอเป็นเบอร์ห้ามันเป็นอย่างเงี้ย <laughs> อันนี้ก็เบอร์ห้าเหมือนกัน นะครับที่จริงเบอร์สาม ผมอยากให้ทุกคนเห็นเบอร์สามว่ามันนวลยังไงแต่มันน่าจะมีแค่ที่เดียว คือฝั่งนี้คือมันเก็บไปหมดแล้ว เนี่ยลักษณะของเบอร์สามส่วนมากจะเป็นแต่นี้มันโดนมันโดนลมด้วยมันก็เลยดูไม่ชัด ดูไม่ชัดมาก เนี่ยฝั่งนี้เป็นเบอร์สามหมดเลยนะตั้งแต่ตรงเนี้ยมา เออ <laughs> เนี่ยตั้งแต่ตรงนี้มาครับ ดูลักษณะเป็นเหมือนเบอร์สามเกือบทั้งหมดนะครับ ก็เลย ทำให้เนี่ยครับสีมันไม่ได้เข้มมาก สีมันจะออกนวลนวลบางๆออกทรงออกขาวแล้วก็ มันจะมีนางลมเอ้ยนางฟ้าอีกพันหนึ่งที่ออกออกแทบจะขาวเหมือนฮังการีเลยก็มี ตัวนั้นก็ยังไม่เคยเอามาทดลองนะครับไม่เคยมาทดสอบ ไม่รู้ว่าต้องหาที่ไหนด้วยเป็นนางฟ้า อะไรสักอย่างแล้วก็จะมีพวกนางฟ้าเกาหลีนะครับที่ไม่ใช่มาจาก ประเทศภูฏานภูฏานนะครับก็พวกเกาหลีก็จะเป็นสีดำดำค่อนข้างที่จะเข้มกว่านี้อีก เบอร์สามก็คือมีสีจาง สีจางนวลนะครับ จะไม่เข้มนะครับ เบอร์ห้าจะเข้มอ่าขอบดอกก็จะบางนะดูดูขอบดอกของน้อง น้องเขาเห็นไหมขอบดอกจะบาง เนี่ยเนี่ย ลักษณะของ เบอร์สามครับแบบนี้เลย ขอบดอกจะจะไม่หนา นะครับแต่ว่าถ้าเป็นพวกเบอร์ห้าครับขอบดอกจะเริ่มหนาขึ้นมาครับมันจะใหญ่ตรงโคนตรงเนี้ยตรงขอบตรงเนี้ยมันจะใหญ่ แล้วน้ำหนักมันจะดี แต่ข้อเสียมันคือมันยังออกหลายดอกอยู่ แล้วก็มันยังไม่นิ่งมากยังไม่ออกพร้อมกันเดี๋ยวเราไม่แก้ดูว่าจะออกพร้อมกันไหมอีกต้นหนึ่งที่น่าสนใจผมเอามาเปรียบเทียบคือของแม่โจ้ของแม่โจ้อะ ดอกออกไม่เยอะแต่ดอกใหญ่ คือแล้วก็ดอกออกไปพร้อมกันไม่งอโอกาสงอมากน้อยมากเลยโอกาสจะไม่หยิกมางออย่างเงี้ยไม่แทบจะไม่มีเลย ดอกจะกลมใหญ่หนา แต่ปริมาณดอกออกน้อยแล้วก็ออกไม่พร้อมกัน ออกเหมือนกับพวกนางลมดำออกเหมือนกับพวกฮังการีอะไรพวกนี้ครับ ก็ยังไม่ได้ตอบโจทย์ ลองลองดูตัวนี้ครับ ผมสนใจเบอร์ห้าอยู่ช่วงนี้ก็จะเป็นเบอร์ห้าซึ่งเป็นส่วนใหญ่ เดี๋ยวถ้า มีรายละเอียดของสายพันธุ์ยังไง ว่าเบอร์ไหนดีใช้ดียังไงในแถบอีสานนะครับ ก็อาจจะไม่ใช่แบบเอ้ยคนใช้เบอร์สามกันเบอร์สามดีที่สุดอาจจะไม่ใช่นะครับ มันมันก็แล้วแต่สถานที่แล้วก็วิธีการของเราความถนัดของเราว่า เราดูแลประมาณนี้มันเหมาะกับเห็ด นางฟ้าแบบไหน และแบบไหนที่ตลาดต้องการคือคนคนกินมันไม่ค่อยรู้หรอกก็คือเขาก็จะรู้แค่ว่ามันคือนางลมนางฟ้านะครับ เอาตัวไหนนางฟ้าอร่อยกว่าอะไรเงี้ยก็ก็จะพูดกันแค่นี้อะไรเงี้ยครับก็รายละเอียดลึกๆในการเพาะปลูกแล้วมันก็ไม่ได้มีรายละเอียดเยอะ นะครับอ่า คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ อันนี้ปีเข้าปีที่ห้าที่ฝึกทำภูฐานนะครับแต่ก็ยังไม่ได้รู้ทั้งหมด นะครับแต่ว่าถ้าเห็ดขอนเราช่ำชองนะครับอ่าคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ